ค่ะเมื่อคืนนี้ก็มีท็อตแนมฮอตสเปอร์ลงสนาม
ใช่
ก็ปรากฏว่า
<laughs> ปัญหาเดิมๆอะผมว่า
เล่นดีแต่ไม่ชนะ
อืมนะครับ
ก็คือทุกคนเนี่ยถ้าดูเกมก็จะนึกว่าสเปอร์ก็น่าจะชนะ
อืม
แต่ปรากฏว่าไม่ชนะค่ะ เกมนี้นะคะท็อตแนมฮอตสเปอร์หูต้องบอกว่าอังเก้โมโหมากเลยนะ คือแบบ เฮ้ย เจอกับเวสต์แฮมเจอกับเวสต์แฮมเปิดบ้านนัดกลางสัปดาห์นี้คือเจอกับเวสต์แฮมเล่นในบ้านตัวเองด้วยนะคะ
คาบ้าน ครับ
แล้วก็นำไปก่อนด้วยนะจากโรเมโรแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมาโดนเวสต์แฮมตามตีเสมอจากจอร์ดโบเวนแล้วก็ทางด้านของเจมส์วอร์ดพราวก็จะมายิงให้เวสต์แฮมเอาชนะไป 2-1 ค่ะ
อืม
นี่คือการแพ้ในบ้านเกมที่ 3 แล้วก็ไม่ชนะใครในลีก
เนี่ยเห็นไหมเสื้อโทนแดงโชว์ฟอร์มดีสัปดาห์นี้นี่สเปอร์ใส่เสื้อสีขาว
5 นัดติด อ๋อ แต่ประเด็นก็คือตอนนี้เนี่ยสเปอร์เนี่ยคะแนนเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ประตูได้เสียดีกว่า
เออ อ่า
ขณะที่เวสต์แฮมเก็บเพิ่มเป็น
ใช่
24 คะแนนอยู่อันดับ 9 ซึ่งหลังเกมอังเก้บอกว่าผมไม่แคร์หรอกว่าลูกทีมผมอาจจะเล่นดีแค่ไหน
โห
แต่ถ้ามันไม่ชนะมันก็ไม่มีประโยชน์
<laughs> โมโห
คือ <laughs> ปกติเราจะเจอแบบลูกทีมเราเวลาผู้จัดการทีมให้สัมภาษณ์ใช่ไหมลูกทีมเราเนี่ยวันนี้มันโชคไม่ดีจริงๆ
เออใช่
ลูกทีมเราเล่นดีแล้ว ผมไม่สามารถภูมิใจได้มากกว่านี้อังเก้บอกไม่
อืม
<laughs> ไม่ คือถ้ามันเล่นดีแล้วมันไม่ชนะติดกันอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์ไง
เนี่ยคุณรับรู้ความรู้สึกหรือยัง
นะ เป็นวันที่น่าผิดหวังมากเป็นอีกวันที่เราควบคุมเกมได้ดีและน่าจะได้ประตูมากกว่านี้ แต่ว่า
ครับ
คือแบบ ลูกทีมเขาจัดการเวสต์แฮมได้ทั้งหมด แล้วก็มีโอกาสในการทำประตูหลายครั้ง แต่ขาดความเชื่อมั่นขาดความคมอ่ะ
อืม
นะแล้วก็ไปเสีย 2 ประตูแบบง่ายๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าผิดหวังสำหรับแฟนๆแล้วเราก็ต้องทำให้ดีขึ้นมากกว่านี้ในการจบสกอร์นะคะแล้วเขาบอกว่าคือ
อืม
ใน Daily Mail quote ประมาณว่า
คือมันก็น่าผิดหวังจริงๆแหละ
I don't care ถ้าแบบผมไม่แคร์เรื่องที่ลูกทีมเขาจะเล่นดีอะไรอย่างงี้แต่มันไม่ชนะไง
อืม
มันต้องทำให้ดีกว่านี้
ดีไม่ดีไม่รู้แหละ ต่อให้ไม่ดีแต่ว่าชนะก็โอเค
อ่ะถูก
ก็ไปแก้ไขกันต่อไปแต่ว่าอันนี้เล่นดีแต่ไม่ชนะ
แต่
จบไม่คม
มัน คือเล่นดีไม่ชนะนัดเดียวยังพูดได้ไงว่าไม่เป็นไร
ไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะพี่นี่นะไม่รู้ว่าปัญหาของสเปอร์ตอนนี้มันอยู่ที่การแบบ
ใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไรอะแบก
ของซองฮึงมินใช่ไหม
ของซองฮึงมินเกินไปหรือเปล่าสำหรับ
แต่ซองฮึงมินเขาก็บอกนะว่าลูก
ตำแหน่งในแนวรุกอะ มันมีคนช่วยยิงไหมแฟนสเปอร์ที่ดูอยู่พิมพ์มาใน live chat หน่อยนะครับมีความเห็นยังไงเมื่อคืนได้ดูไหมเกมเป็นยังไงทำไมแบบกลายเป็นว่าสเปอร์ในช่วง5นัดหลังที่ไม่ชนะเลย
ใช่มีแฟนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะช่วย เล่นดีแต่ไม่ชนะอ่ะจริงหรือเปล่าคิดว่าต้องแก้ตรงไหน
ใช่ และนี่ ถึงขนาดคาบ้านนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะ
ใช่ซองฮึงมินบอกว่า soft ไป
ใช่เมื่อเดือนที่แล้วยัง
ไม่ใช่ซองฮึงมิน soft นะเขาส่วนซองฮึงมินพูดประมาณว่าแบบการเล่นหรืออะไรเงี้ยมัน
มันไม่เขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ทะเยอทะยานเหรอเขาเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยวมันไม่มุ่งมั่นเหรอ
soft ไม่ดุดัน
passion มันเบาไปอย่างนี้เหรอ
อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะส่วนคนนี้ค่ะเดวิดมอยส์
เออ
ปลื้มมากบอกโหลูกทีม บุกมาคว้าชัยชนะเหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์คุณภาพที่ท็อตแนมแสดงออกมาให้เห็นในครึ่งแรกเนี่ย
อืม
มันแบบมันยอดเยี่ยมมากนะลูกทีมเขาไม่ได้สัมผัสบอลไป
ใช่
8-9 นาทีมีอยู่ช่วงนึงอะที่เหมือนแบบเขา
ใช่
ตุกตักตุกตักกันเป็นเกมที่เจอปัญหา
โดนกดอยู่งั้นนะ
หนักหนาสาหัสพอสมควรแต่สุดท้ายคว้าชัยชนะได้ก็ต้องขอบคุณลูกทีมนะคะที่ใช้ความกระหายแล้วก็เรียกคืนความมั่นใจมาได้หลังจากที่ครองเกมได้แค่บางจังหวะนะแล้วก็สุดท้ายมาทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็คว้าชัยชนะในเกมนี้ได้ในตอนจบ
อ่า พูดอะไรก็หล่อ
พูดอะไรก็หล่อเดวิดมอยส์เนี่ยตอนนี้
พูดอะไรก็หล่อ แล้วผมชอบเดวิดมอยนะตอนในการให้สัมภาษณ์หลังเกมนะเขาจะมี
แล้วทำไมคุณไม่เก็บเขาไว้
คำพูดไม่เด ชอบเฉพาะตอนให้สัมภาษณ์หลังเกม
<laughs> อ๋อโอเคโอเค
ไม่ได้ชอบตอนคุมทีมไง
โอเค นะนึกว่าเราชอบแล้วทำไมไม่เก็บเขาเอาไว้
เออถ้ามอยถ้า The Chosen One ยังอยู่แมนยูนี่ตอนแมนยูจะสภาพเป็นไงวะ
เขาอาจจะดีขึ้นก็ได้
นู่นนะ เออไม่แน่นะเพราะว่าเขาเข้ามาในช่วงจังหวะเวลาที่แบบไอ้นี่นะ
ไม่แน่นะเขาเป็น football genius ไม่ใช่เหรอตอนนั้นอะ The football genius นี่แหละ
<laughs> The Chosen One
<laughs> The chosen one <laughs>